วิธีกำจัดความยากจนให้หมดสิ้นซาก โดย Rutger Bregman Rutger Bregman คือนักปราชญ์นักประวัติศาสตร์ และนักเขียนชื่อดังชาวดัช เขาได้มีโอกาสขึ้นพูดบนเวทีของ Ted Talk โดยเขาได้เริ่มต้นด้วยคำถามที่ตัวของเขาเองนั้นเกิดความสงสัยว่า เพราะเหตุใดทำไมคนจนจึงมักตัดสินใจได้แย่ ซึ่งมันอาจจะเป็นประโยคที่เปิดประเด็นที่ค่อนข้างจะดูรุนแรงไปสักหน่อย แต่เขาก็อยากให้ดูข้อมูลเหล่านี้ก่อนว่า คนจนส่วนใหญ่นั้นมักมีหนี้สินเยอะ มีเงินออมน้อย สูบบุหรี่จัด ออกกำลังกายน้อย กินอาหารไม่ค่อยมีประโยชน์ ดื่มก็หนัก จน เครียด กินเหล้า คำถามต่อมาก็คือ ทำไมคนจนส่วนใหญ่ถึงเป็นแบบนั้น คำตอบนั้นก็เคยมีคนให้คำตอบเอาไว้แล้ว จากอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ ว่า Poverty is personality defect แปลได้ว่า ความยากจนคือความบกพร่องทางส่วนบุคคล หรืออาจจะแปลได้ง่ายๆก็คือ คนจนคือคนที่มี bad habits หรืออุปนิสัยที่แย่ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า มีน้อยคนที่จะพูดในเรื่องของความจนอย่างตรงไปตรงมา และแน่นอนว่าต่างคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เพราะบางคนก็จะมีคนที่เห็นด้วยว่า คนที่จนนั้นก็ควรเป็นภาระที่คนคนนั้นจะต้องรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบกันเอาเอง แต่ในขณะที่ความคิดเห็นฝั่งตรงข้ามนั้นก็บอกว่า อันที่จริงแล้ว สังคมควรมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาให้กับคนจน ให้พวกเขาสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ใช่ปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตามลำพัง แต่ไม่ว่าฝั่งไหน สิ่งที่ยังคงมีสมมติฐานเหมือนเดิมเลยก็คือ การโทษว่าคนจนนั้น พวกเขามีความบกพร่องส่วนตัวอยู่ แต่แน่นอนว่าหากพวกเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ เปลี่ยนอุปนิสัยที่แย่ให้เป็นอุปนิสัยที่ดีได้ พวกเขาก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความยากจนได้ ขอเพียงแค่พวกเขาฟังคำแนะนำจากคนที่ร่ำรวยและคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งตัวผู้บรรยายอย่าง Rutger Bregman นั้น เขาก็เข้าใจเองมาตลอดว่า ความยากจนมีสาเหตุเป็นแบบนั้น จนกระทั่งเขาก็ได้มาพบกับสมมติฐานใหม่ๆ จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เขาได้พบเข้าโดยบังเอิญ โดยนักจิตวิทยาชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่ง ที่อุตส่าห์เดินทางไกลกว่า แปดพัน ไมล์ เพื่อเดินทางไปศึกษาเรื่องของความยากจนถึงประเทศอินเดีย โดยเป็นการทดลองกับกลุ่มคนที่เป็นชาวไร่อ้อยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งรายได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขานั้น มักจะได้เป็นก้อน หลังจากที่พวกเขาได้ทำการเก็บเกี่ยว ผลการเกษตรและทำการขายออกไป หรืออาจจะสามารถอุปมาอุปไมยได้คร่าวๆว่า ในครึ่งปีแรกก่อนการเก็บเกี่ยวนั้น พวกเขาเป็นคนขัดสน ยากจน เพราะยังไม่มีเงินจากการปลูกไร่อ้อย แต่ในขณะที่ครึ่งปีหลังนั้น หลังจากที่ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิต และขายอ้อยออกไปแล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่ร่ำรวย มีเงินก้อนหลายแสนในทันที ซึ่งสิ่งที่นักวิจัยขอความร่วมมือจากชาวไร่อ้อยนั้นก็คือ ขอให้พวกเขาทำแบบทดสอบเกี่ยวกับด้าน ไอ คิว โดยแบ่งการทดสอบเป็นสองช่วงก็คือ ช่วงแรกคือก่อนเก็บเกี่ยว และช่วงที่สองคือหลังเก็บเกี่ยว ซึ่งผลการทดสอบนั้นก็ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งว่า เกษตรกรคนเดียวกันนั้นทำแบบทดสอบเดียวกัน แต่กลับมีคะแนน ไอ คิว จากแบบทดสอบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งในความเป็นจริง คนเดียวกันก็น่าจะมี ไอ คิว เท่าๆเดิม แต่กลับกลายเป็นว่าก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ผล ไอ คิว ที่ออกมากลับแย่กว่าหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ถึง สิบสี่ คะแนน หากคุณยังนึกภาพไม่ออกว่ามันอยู่ในระดับไหน ทาง Rutger Bregman ก็บอกว่า นั่นมันเหมือนอยู่ในระดับที่เหมือนคนอดหลับอดนอนมาทั้งคืน หรือไม่ก็คนดังกล่าว มีผลกระทบมาจากโรคพิษสุราเรื้อรังเลยทีเดียว จนกระทั่งในเวลาต่อมา เขาก็ได้พบผลวิจัยจากศาสตราจารย์เอลเดอร์ชาเฟีย แห่งมหาวิทยาลัยปรินสตัน หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับความยากจน ซึ่งณขณะนั้นตัวของผู้บรรยาย Rutger Bregman นั้นก็ได้พบเจอกันในประเทศฮอลแลนด์ ในเมืองอัมสเตอร์ดัม บ้านเกิดของเขา และได้มีโอกาสคุยกัน จนได้กำเนิดทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับความยากจนว่า มันคือ scarcity mentality หมายถึงความยากจนนั้นคือความขาดแคลนทางความคิด ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาได้ศึกษาต่อมาก็คือ คนคนหนึ่งจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เมื่อคนคนนั้นรู้สึกขาดแคลนบางสิ่งบางอย่าง แม้ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันก็ตามที ซึ่งสิ่งที่ขาดแคลนไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่อาจหมายถึงการขาดแคลนเวลา การขาดแคลนอาหาร ซึ่งคุณอาจจะลองนึกถึงตัวของคุณเองดู แล้วคุณก็จะสัมผัสได้ว่าตัวของคุณนั้นก็เป็นเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่งานคุณล้นมือ จนใกล้เวลาที่จะถึงเส้นตายของงาน คุณก็จะรู้สึกได้ว่า คุณขาดแคลนเวลา คุณต้องการเวลามากกว่านี้ หรือไม่ว่าจะเป็นช่วงที่คุณหิว คุณก็จะรู้สึกว่าจู่ๆ คุณก็เกิดอารมณ์หงุดหงิด อันเนื่องมาจากภาวะระดับน้ำตาลในเลือดของคุณต่ำลง ซึ่งสิ่งดังกล่าว มันจะทำให้คนเรานั้นเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไปเป็นสิ่งที่กำลังขาดแคลนอยู่ เช่น แทนที่จะโฟกัสที่ตัวงาน ก็กลายเป็นโฟกัสที่เวลาที่กำลังนับถอยหลังติ๊กตอกติ๊กตอก หรือเวลาหิว คุณก็จะโฟกัสไปจดจ่ออยู่ที่ของกินทันที จู่ๆภาพขนมหวาน หรือเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆสักแก้วก็โผล่ขึ้นมาในหัว หรือหากคุณขาดเงิน แทนที่คุณจะโฟกัสการทำงานหาเงิน หรือหาลู่ทางทำเงินใหม่ๆ แต่พอเหลือบไปเห็นบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องชำระในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ บลาบลาบลา สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ โฟกัสของเราก็จะตกไปอยู่ที่หนี้สินในทันที ซึ่งทาง Rutger Bregman เขาก็ได้เปรียบเปรยให้เห็นภาพแบบกว้างๆว่า ถ้าให้คนคนหนึ่งนั้นคือเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่เอี่ยมสักเครื่อง แต่พอเอามันมาเปิดโปรแกรมต่างๆให้รันพร้อมๆกันนับสิบโปรแกรม ยังไงสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์ดังกล่าว ก็จะทำงานช้าลง ทำงานผิดพลาด มีโอกาส hang มีโอกาสค้าง หรืออาจจะหยุดทำงานไปดื้อๆเลยได้เหมือนกัน ทั้งๆที่คอมพิวเตอร์นั้นก็ยังใหม่อยู่ ซึ่งคนที่ยากจนนั้น พวกเขาก็กำลังประสบปัญหาในทำนองนั้นเช่นเดียวกัน พวกเขาไม่ได้ตัดสินใจงี่เง่าเพราะพวกเขาเป็นคนงี่เง่า แต่มันเป็นเพราะสภาพแวดล้อมที่รายล้อมพวกเขาอยู่นั้น ส่งผลให้พวกเขาเป็นแบบนั้น ซึ่งไม่ว่าใครหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่ ก็มีโอกาสตัดสินใจแย่ได้ทั้งนั้น และเมื่อเขาได้รับข้อมูลที่ว่า เขาก็เข้าใจได้ในทันทีเลยว่า เพราะเหตุใดโปรแกรมการขจัดความยากจนที่ออกมาในปัจจุบันนั้นทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ผล ยกตัวอย่างเช่น การให้การศึกษาแก่คนยากจนนั้น ก็มักจะไม่ค่อยได้ผล เพราะความยากจนไม่ใช่การขาดความรู้ โดยเขาได้ศึกษาผลวิจัยจำนวนกว่า สองร้อยหนึ่ง ชิ้นก็พบว่า การให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการด้านการเงินนั้น แทบไม่มีผลใดๆเลย แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าคนจนนั้นไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลย เพราะเมื่อพวกเขาได้เรียนรู้แล้ว พวกเขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่การให้การศึกษาที่ดีเพียงอย่างเดียวนั้น ยังคงไม่เพียงพอ ดังคำกล่าวของศาสตราจารย์เอลเดอร์เชเฟียว่า It's like teaching someone to swim and then throwing them in the stormy sea ที่แปลได้ว่า มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังสอนใครสักคนว่ายน้ำอยู่ แล้วจู่ๆเราก็ส่งให้พวกเขาไปว่ายน้ำในทะเลที่กำลังมีพายุมรสุม มีคลื่นลมแรงอยู่ยังไงอย่างนั้น ทั้งๆที่แบบทดสอบวัด ไอ คิว ชาวไร่อ้อยนั้น เป็นแบบทดสอบง่ายๆ ที่มีมานานกว่าร้อยปีแล้ว ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรที่ซับซ้อน ในการวัดค่าดังกล่าวเลยซะด้วยซ้ำ โดยจอร์จ ออร์เวล นักเขียนชื่อดังในอดีตเคยกล่าวเกี่ยวกับแก่นแท้ของความยากจนเอาไว้ว่า Poverty annihilates the future ความหมายก็คือ ความยากจนนั้นจะทำลายอนาคตจนไม่เหลือแม้แต่ซาก คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง ในการแก้ไขปัญหาการขจัดความยากจนให้หมดสิ้นไป ซึ่งที่ผ่านมามันก็เหมือนกับการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ยกตัวอย่างเช่น หากย้อนกลับไปในตัวอย่างของเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งแทนที่จะแก้ไขที่ซอฟต์แวร์ เราก็ทำการแก้ไขที่ฮาร์ดแวร์ซะเลย โดยการเพิ่มหน่วยความจำให้เพียงพอเข้าไป แต่พอทำแบบนั้นแล้ว การแก้ไขปัญหาความยากจน ก็คือการแจกเงินให้กับคนจนอย่างนั้นหรือ การแจกเงินคนจนเนี่ยนะ จะแก้ไขปัญหาความยากจนได้ ซึ่งแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่แนวคิดใหม่อะไรเลย เช่น ยกตัวอย่างจากดร Martin Luther King จูเนียร์ ผู้ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวผิวสี ก็เคยออกมาพูดเช่นเดียวกันว่า การแก้ไขปัญหาความยากจนที่ได้ผลนั้นก็คือ Basic income guarantee แปลได้ว่า การการันตีรายได้ขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชน สิ่งนี้มันคืออะไร คำตอบนั้นก็ง่ายมาก มันก็คือเงินรายได้จากรัฐบาลที่แจกจ่ายให้แก่ประชาชน ที่จะทำให้ประชาชนนั้นสามารถใช้จ่ายเพียงพอกับความต้องการขั้นพื้นฐานได้ เช่น ค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย ค่าการศึกษา ซึ่งเงินนี้เป็นเงินให้เปล่าได้เท่าเทียมกันทุกคนโดยที่ไม่ต้องมีข้อแม้ไม่ต้องมีข้อจำกัดไม่ต้องมีข้อบ่งใช้หรือจะต้องให้ใครคอยบอกว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จึงจะได้รับสิทธิดังกล่าวซึ่งมันไม่ใช่เงินแจกจ่ายที่คนรับรับมาแล้วรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณแต่มันคือเงินที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนในประเทศต้องได้รับซึ่ง Rutger Bregman เขาก็ครุ่นคิดอยู่นานว่าแนวคิดการแก้ไขปัญหาความยากจนมันง่ายๆแค่นี้จริงๆหรือซึ่งหลังจากนั้นตลอดสามปีเขาก็ได้ไล่ศึกษาหาข้อมูลค้นคว้าวิจัยจนกระทั่งเขาก็ได้ไปพบกับผลการทดลองที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีดังกล่าวในเมืองแห่งหนึ่งที่เคยทำการทดลองและสามารถขจัดความยากจนได้เป็นผลสำเร็จ เมืองดังกล่าวมีชื่อว่าดอลฟินในประเทศแคนาดาโดยย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ชาวเมืองทุกคนในเมืองดังกล่าวมีการประกันรายได้ขั้นพื้นฐานเพื่อรับรองว่าจะไม่มีใครในเมืองตกไปต่ำกว่าเส้นความยากจนแม้แต่คนเดียวซึ่งทุกอย่างก็กำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีจนกระทั่งผ่านพ้นไปสี่ปีก็ได้มีการเลือกตั้งเพื่อจัดตั้งคณะรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งคณะรัฐบาลชุดใหม่นั้นก็เล็งเห็นว่าการทดลองดังกล่าวมันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณมากจนเกินไปสุดท้ายพวกเขาก็ได้ยกเลิกนโยบายการประกันรายได้ของชาวเมืองดอลฟินลงทำให้เหล่านักวิจัยต่างๆก็ทยอยช่วยกันเก็บเอกสารจำนวนกว่า สองพัน กล่องแล้วก็จากเมืองนี้ไป และหลังจากเหตุการณ์นั้นวันเวลาผ่านไปราวๆ ยี่สิบห้า ปีก็ได้มีศาสตราจารย์ชาวแคนาเดียนนามว่าเอเวอริน ฟอร์เจตก็ได้มาพบกับกองพะเนินเอกสารดังกล่าวซึ่งเธอก็ได้ใช้เวลากว่า สาม ปีในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีสถิติต่างๆนานาซึ่งไม่ว่าเธอจะใช้วิธีการใดในการช่วยวิเคราะห์ก็ตามทีในท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองดังกล่าวกลับมีผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมนั่นก็คือมัน work มันใช้ได้ผลวิธีการดังกล่าวมันสามารถช่วยให้ผู้คนหลุดพ้นจากความยากจนได้อย่างมีประสิทธิภาพมันทำให้ประชาชนชาวเมืองดอลฟินนั้นร่ำรวยขึ้นมีหนำซ้ำพวกเขายังฉลาดขึ้นและมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าเดิมเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย ซึ่งจากกราฟก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่มีนโยบายประกันรายได้ขั้นพื้นฐานนั้นเด็กๆมีผลการเรียนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกกราฟหนึ่งก็คือในช่วงเวลาดังกล่าวยังมีอัตราการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลลดลงมากถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้นยังมีรายงานการใช้ความรุนแรงในครัวเรือนลดลงอีกด้วย ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าการประกันรายได้ไม่ได้ทำให้พวกเขาขี้เกียจทำงานหรือลาออกไปนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วรอแต่ความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพียงอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจกันซึ่งผลลัพธ์ดังกล่าวมันก็มักจะออกมาคล้ายๆกันทั่วโลกที่มีผลการทดลองการประกันรายได้ขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนดังนั้นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากเรื่องดังกล่าวก็คือแทนที่จะรณรงค์บริจาคของใช้บริจาคเสื้อผ้าบริจาคตุ๊กตาเก่าๆให้แก่คนยากจนก็ให้เปลี่ยนมาเป็นการกดดันให้ทางรัฐบาลที่ได้รับเงินเดือนจากภาษีของพวกเรานั้นจัดทำนโยบายประกันรายได้ขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนทุกคนไม่ใช่ทำกับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งแต่มันต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ ซึ่งหากพวกเราลองคิดเล่นๆกันดูว่าถ้าความยากจนถูกขจัดออกไป ถ้าหากคนเราหมดความกังวลว่าสิ้นเดือนนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบิลต่างๆแล้วนั้น ผู้คนจะสามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่มากแค่ไหน เพราะต้องยอมรับว่าบางคนแม้ว่าจะมีความสามารถสูง แต่พอต้องมานั่งเครียดหาเงินจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆให้ทันก่อนถึงสิ้นเดือน ไอ้ความคิดสร้างสรรค์ ไอ้การโฟกัสจดจ่ออยู่กับงานก็ต้องหมดไป แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกที่ใช้จ่ายเงินเกินตัวนะครับ ซึ่งการประกันรายได้ขั้นพื้นฐาน ตัวของผู้บรรยายเชื่อว่ามันเป็นเสมือนกับการลงทุนในศักยภาพของประชาชน เพราะถ้าหากประชาชนกินดีอยู่ดี พวกเขาก็สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เพราะความยากจนนั้นมีราคาที่แพงเหลือเกิน โดยตัวเลขคาดการณ์จำนวนเงินที่ใช้ไปกับเฉพาะเด็กที่ยากจนในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีค่าใช้จ่ายสูงถึง ห้าแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายดังกล่าวก็รวมไปถึงค่าบริการสุขภาพเด็กๆ ค่า support เด็กๆในอัตราการเลิกเรียนกลางคันที่สูง และอัตราการเกิดอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วย นี่คือเงินที่จ่ายทิ้งไปเปล่าๆ เป็นเงินที่ไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กๆดีขึ้นเลย ซึ่งเงินที่จะนำไปใช้จ่ายในการประกันรายได้ขั้นพื้นฐานของประชาชนนั้น อาจมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าที่เราคิดเอาไว้ ซึ่งถ้าหากเราเอาวิธีการที่ใช้ในเมืองดอลฟินมาปรับใช้ก็คือ หากประชาชนคนใดที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นของความยากจน ทางรัฐบาลก็จะช่วยเติมเงินจนพ้นเส้นความยากจนนั้น ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ได้ประมาณการคร่าวๆว่า ตัวเลขดังกล่าว หากนำไปใช้กับสหรัฐอเมริกา ก็จะมีค่าใช้จ่ายราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นหนึ่งในสี่ส่วนของงบประมาณที่ใช้ในกองทัพ หรือคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเอง ซึ่งตัวเลขดังกล่าวก็จะช่วยให้ประเทศสหรัฐอเมริกาหมดสิ้นปัญหาความยากจนตลอดไป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันไม่ใช่แค่คนจนหมดจากประเทศ แต่มันยังส่งผลกระทบต่อคนที่เหลือด้วย แทนที่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะพร่ำสอนลูกตนเองว่า เรียนจบแล้วต้องออกไปทำงานหาเงินนะลูก นั่นก็เป็นเพราะถ้าไม่ทำงานก็จะไม่มีกินมีใช้ ให้พอเพียงต่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานของคนทั่วไป จะดีกว่าไหม ถ้ามีการประกันรายได้ขั้นพื้นฐานแล้ว คำสอนรุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็น ตั้งใจเรียนให้จบแล้วออกไปทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่รักให้ดีที่สุดนะลูก เพราะผลจากการทำแบบทดสอบถามของคนวัยทำงานกว่า สองแสนสามหมื่น คน กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกก็พบว่ามีเพียงคนจำนวน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ตอบว่าพวกเขาชอบงานที่ทำอยู่ หรืออย่างแบรด พิตต์พูดในภาพยนตร์เรื่อง Fight Club ว่า Working jobs we hate so we can buy shit we don't need แปลได้ว่าเรามักทนทำงานที่เกลียดเพื่อที่เราจะสามารถซื้อสิ่งของต่างๆที่เราไม่ได้ต้องการ หรือแย่ยิ่งกว่านั้นก็เติมประโยคเข้าไปว่า และสิ่งของที่เราไม่ได้ต้องการเหล่านั้น เราก็ซื้อไปเพื่ออวดกับคนที่ไม่ชอบเราอีกต่างหาก ก็ในเมื่อเรามีผลการวิจัย เรามีตัวอย่างจริงปรากฏให้เห็น แล้วเราก็มีเครื่องมือที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจริงขึ้นมาได้แล้ว ทำไมจะไม่ลองทำดูล่ะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ Poverty isn't a lack of character, it's a lack of cash หมายถึงความยากจนไม่ใช่เกิดจากการขาดอุปนิสัยที่ดี แต่ความยากจนนั้นเกิดจากการขาดเงินสดต่างหาก โดย Rutger Bregman และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ